สวัสดีครับนะครับผมสวัสดีอาจารย์มือพิณทุกท่านนะครับผู้ที่มีใจรักในเสียงพิณเดอร์นะครับผมวันนี้นะครับผมร้านศิงขรของเฮานะครับมีตู้นะครับตู้แอมสำหรับคนเล่นพิณนะครับผมมาแล้วเด้อนะครับผู้ใดถามหาผมหามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คัดสรรมาแล้วนะครับว่าตัวนี้เหมาะสำหรับพิณที่สุดแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์ในตัวนะครับผมมี delay กับ reverb ในตัว แล้วก็นะครับสามารถปรับได้นะครับ ปรับได้นะครับ มีเสียงแตกแล้วก็เสียบได้2 channel นะครับ หมายถึงว่ากีตาร์1พิณแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็คือเป็นช่องไมค์นะครับ แยกมาให้เลยคือปรับได้3ตัวเล่นครบเลยผู้ใดมักเล่น folk song มักเล่นพิณนะครับ จบอยู่นี่เลยนะครับ แล้วก็เสียงพิณสามารถปรับ ได้แบบไพเราะมากนะครับ ผมเสียงม่วนอีหลีนะครับ เดี๋ยวผมพามาฟังเบิงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นพิณรุ่นเป็ดน้อยนะ 3,790 บาท เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเพิ่นเบิงนะครับ ว่าเสียงผ่านหน้าตู้นี่สิม่วนขนาดใดเด้อนะครับ นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เสียงดีนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผมสิบอกให้นะครับ ผมสำหรับตัวนี้นะครับ มาฟังค่าดองมาฟังราคาของเพิ่นนะครับ ผมราคาไม่แรงจับต้องได้แน่นอนนะครับ สเปคนี้นะครับ 40 วัตต์นะครับ อันนี้ผมเล่นตรงๆได้เลย นะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ใดๆนะ 40 วัตต์นะครับ ผมเสียบได้3 channel นำกันนะครับ หมายถึงว่าเสียบได้กีตาร์2ตัว หรือว่าเราจะใช้พิณ2ตัว หรือว่าเราจะใช้พิณ1ตัวกีตาร์1ตัว แล้วก็สามารถต่อไมค์ได้อีกนะครับ ผมแล้วก็ปรับแต่งเสียงได้อีกนะครับ ผมเสียงก็คือจะมาหันเลยนะครับ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์ใดๆเลยเสียงสดๆเลยบางหันนะครับ ตัวนี้เอาไปในราคานะครับ จากนี้ฮอดปีใหม่เด้อขออนุญาตให้ราคานี่เลยนะครับผม 2,190 บาทรวมส่งปลายทางเก็บเพิ่ม 200 นะครับ 2,190 บาทรวมส่งปลายทางเก็บเพิ่ม 200 นะครับผมผู้ใดสนใจทักมานะครับ ราคานี้ถึงปีใหม่นะครับ หลังปีใหม่นะครับ ขออนุญาตขยับไปที่ 990 บาทนะครับ จากเดือนนี้ฮอดปีใหม่เอาไปเล่นปีใหม่กันม่วนๆในราคา 2,190 บาทรวมส่งปลายทางเก็บเพิ่ม 200 โอเคครับ สนใจทักเข้ามาเลยครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ